มาเล่นอะไรวันนี้
แกะน้ำตาลครับ
รูปทรงอะไรครับ
สามเหลี่ยมครับ
โอเค อุ๊ย นี่
แกะไม่ได้
อ้าว แกะได้ เอามือสอดเข้าไป เอาดึงออก เอาดึงถุง
เข็มเข็ม
เดี๋ยวทิ่มมือ เหนียวมากเลยครับ อันนี้มันแหลมแล้วเนี่ย เนี่ย เข็มอะเนี่ย อย่าไปจับตรงนี้นะ อ่ะ จับแบบนี้ดิ เริ่มเลยเหรอ เมื่อไหร่จะแกะได้ มันยังไม่ออก โอ้ยมันหวานไปปะ
ไหน
เออ มีแต่น้ำลาย เฮ้ย นี่ไง นี่ไงเนส นี่ไงมันฝั่งนี้ใกล้จะออกแล้วเนี่ย กรีดฝั่งนี้ ฝั่งนี้ใกล้จะออกแล้ว นี่กรีด เดี๋ยวไม่ทำ จับไว้นะ จับน้ำตาลอะ จับไว้ ไม่ต้องทำแบบ จับไว้ เอาเนสจับไว้แบบนี้ดิ มีแต่น้ำตาล เอาไว้ตรงกลางดิ เอากรีดตามร่องนะ ทำแบบนั้น
มาเลย น้องทำเองมา
มันแหลมนะ เดี๋ยวมันทิ่มมือนะ เอามือกดไว้แบบนี้ มือข้างหนึ่งกดไว้นะ แตก อย่าเพิ่ง เอ้ย ออกแล้ว นี่กรีดข้างหนึ่ง มันไม่กรีดให้ นี่กรีด ไม่ได้จับแบบนั้น จับเหมือนดินสออะ จับเหมือนดินสออะ ไม่ใช่ เขาให้กดตรงนี้ ในก็มือจิบ อ้าวครับ อ้าว ได้แล้วครับ
เย้
ไหนเอาดูดิ ไหนรูปทรง สามเหลี่ยม
ตาไปดู
อ่ะไหนไหน
เอ๊ะ
เอาวางไว้
น้องเอเจ็บไหมแม่
ค่ะ เก่งมาก อ่ะ ยังไง เกมนี้จบ จบหรือยัง จบลงแล้วครับ รูปทรงอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
ให้ป๊าดู
บายบายก่อน
ป่า